ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 428 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันตนะวิปูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆาหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมมีการสนทนาธรรมฟังธรรมต้องมีอานิสงส์อย่างที่เราศึกษากันไปนะคะ ทำให้ได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังมาก่อนแม้ได้ฟังแล้วเมื่อได้ฟังซ้ำอีกย่อมเข้าใจและจำได้ทำให้บรรเทาหรือคลายความสงสัยได้ ทำความเห็นให้ถูกต้องไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส ในเรื่องของอานิสงส์อีก5ประการนั้นในการฟังธรรมตามกาลคือผู้ฟังย่อมเป็นที่รักที่พอใจเป็นที่ยกย่องของพระศาสดาผู้ฟังย่อมซาบซึ้งในอัตถะและในธรรมะตามเหตุและผลในธรรมะนั้นๆย่อมแทงตลอดในธรรมะนั้นๆซึ่งเราก็ได้ยินกันมามากเหลือเกินนะคะในสมัยพุทธกาลผู้ที่ฟังธรรมนั้นได้ตรัสรู้มากที่สุดนะคะข้อ4ย่อมได้รับคำสรรเสริญจากเพื่อนพรหมจรรย์ข้อสุดท้ายก็คือทำให้ปรารภความเพียรเพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมะที่ยังไม่แจ้งธรรมะที่ควรพูดควรกล่าวและควรนำมาสนทนากันในหมู่ภิกษุทั้งหลายคือผู้เห็นภัยในวัฏสงสารนั้นเราก็คงพอจะตอบได้นะคะคือกถาวัตถุ10นั่นเองซึ่งข้อที่1ก็คืออัปปิจฉกถาเรื่องของความมักน้อยถ้อยคำที่ชักนำให้มีความปรารถนาน้อยไม่มักมากอยากอวดเด่นข้อ2สันตุติกถาเรื่องของความสันโดษถ้อยคำที่ชักนำให้มีความสันโดษไม่ชอบฟุ้งเฟ้อหรือปรนปรือข้อ3ปวิเวกกถาเรื่องของความสงัดถ้อยคำที่ชักนำให้มีความสงัดกายและใจ เราจะเห็นว่าในธรรมะแค่3หมวดก็คือเรื่องของความดีงามออกจากกามออกจากลาภยศสรรเสริญทั้งหลายนั่นเองให้มีใจโน้มน้อมโอนเอ็นเข้าสู่ความสงบข้อ4อสังสัคคกถาเรื่องของความไม่คลุกคลีถ้อยคำที่ชักนำให้ไม่คลุกคลีด้วยหมู่ข้อ5วิริยารัมภกถาเรื่องของการปรารภความเพียรถ้อยคำที่ชักนำให้มุ่งมั่นทำความเพียรข้อ6ศีลกถาเรื่องของศีลถ้อยคำที่ชักนำให้ตั้งอยู่ในศีล จะไล่มาตามลำดับนะคะจากความคิดที่เป็นเรื่องหยาบๆก่อนจนในที่สุดขณะนี้มาเรื่องของศีลแล้วข้อที่7สมาธิกถาเรื่องของสมาธิถ้อยคำที่ชักนำให้ทำจิตมั่นในข้อเบื้องต้นเหล่านี้นั้นย่อมเป็นปัจจัยเกื้อกูลกันมาเป็นลำดับนะคะจิตจึงโน้มน้อมโอนเอ็นไปสู่ความเป็นผู้มีศีลดีเมื่อมีศีลดีก็ย่อมเป็นผู้มีสมาธิตั้งมั่นโดยง่าย อย่างที่เราสาธยายกันมาตลอดนะคะศีลที่ดีนั้นย่อมทำให้ไม่เดือดร้อนใจคืออวิปปิสารย่อมเป็นไปเพื่อปราโมทย์ย่อมเป็นไปเพื่อปีติ ปีตินั้นก็ย่อมเป็นไปเพื่อปัสสัทธิ ปัสสัทธิย่อมเป็นไปเพื่อสุข สุขย่อมเป็นไปเพื่อสมาธินะคะและสมาธินั้นก็ย่อมเกื้อกูลต่ออะไรเราก็คงทราบคือปัญญาข้อ8ก็เป็นเรื่องของปัญญากถา เรื่องของปัญญาถ้อยคำที่ชักนำให้เกิดปัญญาก็คงจะเป็นไปในขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นนะคะก็คือชักนำให้รู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาค่ะสิ่งเหล่านี้ละค่ะจึงจะสามารถก้าวไปสู่กถาข้อ9คือวิมุตติกถาเรื่องของวิมุตติถ้อยคำที่ชักนำให้ทำใจให้พ้นจากกิเลสและความทุกข์ซึ่งเป็นปัจจัยต่อข้อสุดท้ายนั่นเองคือ ข้อ10วิมุตติญาณทัศนกถาเรื่องของความรู้ความเห็นในวิมุตติถ้อยคำที่ชักนำให้สนใจและเข้าใจเรื่องความรู้ความเห็นในภาวะที่หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์นี้คือสิ่งที่เราควรศึกษาร่วมกันนะคะคนที่เป็นพหูสูตนั้นมีอยู่3ประการดังที่กล่าวไปแล้ว 1. ปริยัติพหูสุตตะเป็นผู้ศึกษาเล่าเรียนมากได้สดับตรับฟังมามากในธรรมะหมวดทั้งวินัยพระสูตรและพระอภิธรรมพระไตรปิฎกทั้ง3หมวดนี้ย่อมเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อกันนะคะพระวินัยเป็นปัจจัยให้เป็นผู้มีศีลดี และพระสูตรเป็นปัจจัยให้สมาธินั้นตั้งมั่นรวมถึงข้อปฏิบัติต่างๆซึ่งทรงแสดงเอาไว้ในพระสูตรส่วนพระอภิธรรมนั้นเป็นเรื่องของปัญญาที่ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใดๆเลยเมื่อรู้ถูกเห็นถูกย่อมประพฤติถูกใช่ไหมคะตรึกตรองก็ตรึกไปในธรรมที่ถูกต้องด้วยเหตุนี้สัมมาทิฏฐินั้นจึงส่องไปสู่สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิค่ะด้วยเหตุนี้การที่เราศึกษาปริยัติไปนั้นก็ย่อมเป็นปัจจัยต่อการปฏิบัติควบคู่กันไปในขณะนั้นไม่ต้องรอเวลาว่าฟังไปฟังไปแล้วค่อยไปปฏิบัตินะคะเราก็ต้องเอาแบบอย่างของบุคคลในอดีตฟังเรื่องไหนพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง ไปตามนั้นให้เห็นโดยความไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่เป็นไปในรูปธรรมนามธรรมหรือเป็นไปในขันธ์ห้าการปฏิบัติในปฏิปติพหุสุตตะก็จะเกิดขึ้นในการศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมถะหรือวิปัสสนาเราก็ต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นในปริยัติซึ่งในข้อมูลเหล่านั้นย่อมบ่งชี้เข้าสู่การปฏิบัติได้ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีการศึกษาในเรื่องของปริยัติมากพอแล้วเราก็จะไม่เข้าใจเบื้องต้นทำอย่างไรแค่การเจริญกรรมฐาน40นะคะเอาง่ายๆในเรื่องของธาตุกรรมฐานหากไม่เข้าใจว่าเป็นไปด้วยทั้งสมถะและวิปัสสนาเราก็ไม่สามารถจะแยกแยะได้เลยว่าแล้วในแง่ของสมถะนั้นเบื้องต้นพิจารณาอย่างไรและที่สุดของกรรมฐานที่เป็นไปในสมถะนี้ได้สูงสุดคืออะไรซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องรู้ต้องเข้าใจจะเป็นปัจจัยเกื้อกูลนั้นให้เราเข้าถึงความถูกต้องของพระธรรมคำสอนเมื่อเข้าถึงความถูกต้องการก้าวไปสู่ความบริสุทธิ์หมดจดคือปฏิเวทะพหุสุตตะก็ย่อมเกิดขึ้นได้คือการรู้แจ้งแทงตลอดสภาวะธรรมนั้นๆตามขั้นแห่งการปฏิบัติของตนเช่นรู้แจ้งว่าธรรมะหมวดนี้เช่นในเรื่องของธาตุกรรมฐานที่เป็นไปในสมถะนั้นได้สูงสุดคืออุปจาระไม่สามารถที่จะเข้าถึงฌานได้เพราะว่าธรรมะหมวดนี้เป็นเรื่องของปรมัตถธรรมจึงไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่อัปปนาหรือการได้ฌานนะคะ ส่วนในเรื่องของวิปัสสนาต่างๆนั้นเราก็ต้องรู้ว่าปัจจัยอันดับแรกก็คือต้องศึกษาในเรื่องของรูปธรรมนามธรรมอย่างละเอียดซึ่งเมื่อมีสมาธิที่มีกำลังกล้าจึงจะเห็นรูปธรรมและนามธรรมที่เป็นส่วนที่ละเอียดได้ชัดเจนส่วนในเรื่องของปัจจัยต่างๆนั้นก็อาศัยสมาธิที่มีกำลังกล้าอีกเช่นกันนั่นละค่ะจึงจะอย่างได้โดยไม่ยากในเรื่องของปัจจยปริคหญาณนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะอย่าคิดว่า ญาณหนึ่งญาณสองเป็นสิ่งที่เป็นพื้นแท้จริงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะหากมีความเข้าใจชัดเจนรู้เห็นตามความเป็นจริงในเหตุปัจจัยที่เกิดของรูปธรรมและนามธรรมแล้วย่อมสามารถที่จะก้าวไปสู่ญาณที่สามอันเป็นสมัสนญาณ ญาณที่สี่อุทยัพพยญาณเห็นความเกิดดับของรูปธรรมและนามธรรมก้าวต่อไปในญาณอื่นๆมีโอกาสจะถึงมรรคผลนิพพานได้การรู้แจ้งแทงตลอดญาณ16นั้นสุตตะที่จัดเป็นอริยทรัพย์ในที่นี้จึงเป็นเรื่องของปฏิเวทาพหุสูตรนี้ล่ะค่ะ ส่วนข้อ6คือคำว่าจาคะแปลว่าการบริจาคแบ่งออกได้เป็น3ประการคือ 1. บริจาคตามปกติเช่นบริจาคปัจจัยไทยธรรมต่างๆในการทอดกฐินทอดผ้าป่าในการถวายทานอื่นๆเป็นต้น 2. บริจาคอย่างกลางเรียกว่าปริจาคาโวสักคะคือผู้นั้นมาเจริญวิปัสสนาละกิเลสเพียงตทังคปหานส่วนในข้อ3ปริจาคะอย่างสูงที่เรียกว่าปักขันธนะโวสักคะ คือการสละกิเลสเครื่องเศร้าหมองโดยเป็นสมุจเฉทประหารแล่นไปสู่พระนิพพานมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ท่านหมายเอามรรคญาณย่อสั้นๆง่ายๆก็คือบริจาคของภายนอกมีจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นต้น บริจาคภายในอันเป็นกิเลสภายใน ละโลภะโทสะและโมหะเป็นต้นจนในที่สุดเข้าถึงการดับเป็นสมุจเฉทค่ะ จาคะที่จัดเป็นอริยทรัพย์ในที่นี้ก็ได้แก่การละกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารนั่นเองนะคะ ในข้อ7คำว่าปัญญามีแหล่งเกิดอยู่3แหล่งด้วยกันถ้าถามว่าแหล่งเกิด3แหล่งนั้นเราจะเรียกตามแหล่งเกิดนั้นว่าอะไรบ้างข้อที่1ก็คือสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟังหรือจากการเล่าเรียนอ่านมา 2. จินตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิด 3. ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากภาวนาคือการลงมือปฏิบัติ3อย่างนี้มีสถานะเท่ากันหรือว่า2อย่างแรกเป็นตัวประกอบตัวแท้คือข้อที่3นะคะคือภาวนามยปัญญาโดยนัยยะข้อมูลตรงนี้นะคะจุดสำคัญต้องสังเกตคือมันมีตัวเชื่อมคือมยะที่แปลว่าเกิดจากปัญญาเป็นจุดหมายแล้วตัวเชื่อมก็บอกว่าเกิดจากไหน คือบอกให้รู้ถึงแหล่ง ซึ่งมีอยู่3อย่าง ดังที่กล่าวไปแล้ว คือ 1. สิ่งที่ได้เล่าเรียน สดับ อ่าน หรือรับถ่ายทอดมา 2. การคิด 3. ลงมือปฏิบัติ จุดสำคัญคือทำอย่างไรล่ะคะให้ปัญญาเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาและนำมาใช้ให้เกิดขึ้นได้ นั่นคือความสำคัญอย่างยิ่งของการที่จะพัฒนาในด้านของปัญญาค่ะ เราก็คงตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าปัญญาที่ได้จากการศึกษาทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งเป็นปรโตโฆสะนั้น ย่อมเป็นปัจจัยแก่โยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการย่อมเป็นปัจจัยแก่สัมมาทิฏฐิหรือปัญญา ด้วยเหตุนี้เมื่อฟังมากเพียงไร ไม่ใช่ไม่เอามาปฏิบัติ ต้องเอามาสู่การปฏิบัติให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ในทวารทั้งหกนั่นละค่ะ จากพระธรรมที่ได้ศึกษามา ทั้งในพระวินัย พระสูตร และพระอภิธรรม เพื่อเป็นปัจจัยเกื้อกูล แห่งการกระทำที่สุดแห่งทุกข์ให้เกิดขึ้น ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ